จากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดต่อเชื้อโควิด สิบเก้า การใช้หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอในการป้องกันเชื้อโรค หน้ากากแบบ Face Shield เป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยป้องกันเชื้อโรคได้ Face Shield ก็คือกระจังป้องกันใบหน้า ใช้สำหรับป้องกันใบหน้าและดวงตาจากการกระเด็นของสารคัดหลั่ง เสมหะ น้ำลาย ละอองฝอยที่เกิดจากการไอจาม บุคลากรทางการแพทย์จะใช้ Face Shield ควบคู่ไปกับหน้ากากอนามัยในการป้องกันเชื้อโรค ซึ่งคนทั่วไปก็สามารถใช้ Face Shield ป้องกันใบหน้าและดวงตาได้ ส่วนหน้ากากอนามัยนั้นจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันระบบหายใจ วันนี้เราจะพาไปเรียนรู้วิธีการทำหน้ากาก Face Shield อย่างง่ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบด้วย ฟองน้ำอเนกประสงค์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไป แถบยางยืดขนาด หนึ่ง นิ้ว หาซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บผ้า แผ่นพลาสติกใสขนาด เอ สี่ เทปกาวสองหน้า เทปกาวหนังไก่ คัตเตอร์ กรรไกร แม็กเย็บกระดาษ ค้อน ปากกา ไม้บรรทัด แผ่นรองตัด อุปกรณ์เหล่านี้หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำ Face Shield กันนะครับ หนึ่ง ตัดฟองน้ำให้มีขนาดกว้าง สี่ เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร สอง นำเทปกาวสองหน้าติดบนแผ่นพลาสติกใสตามแนวขวางของแผ่น ตั้งแต่ต้นจนสุดแผ่น แล้วลอกเทปกาวสองหน้าออก สาม แล้วใช้ฟองน้ำที่ตัดเตรียมไว้มาติดลงบนเทปกาวสองหน้า ให้เว้นการวางฟองน้ำโดยให้ส่วนหัวและส่วนท้ายเหลืออย่างละหนึ่งเซนติเมตร แล้วกดฟองน้ำให้แน่น สี่ ตัดยางยืดให้มีความยาวขนาด สามสิบสอง เซนติเมตร ห้า นำยางยืดมาวางบนฟองน้ำ แล้วเย็บแม็กลงบนส่วนปลายของทั้งสองด้านเข้าไว้ด้วยกัน หก ใช้ค้อนทุบลูกแม็กให้เรียบ เจ็ด ใช้เทปกาวหนังไก่ติดทับรอยเย็บแม็กทั้งสองด้าน แปด ตกแต่งแถบด้านบนด้วยกระดาษลายสวยงามหรือสติกเกอร์ตามที่ต้องการ สุดท้าย อย่าลืมตัดมุมของแผ่นพลาสติกใสสองมุมด้านล่างให้โค้งมน เพื่อลบเหลี่ยมคมไม่ให้เกิดอันตรายต่อใบหน้าได้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เฟซชิลด์แบบง่ายๆเอาไว้ใช้งานกันแล้วนะครับ หากต้องการความสะดวกในการสวมใส่ ก็สามารถดัดแปลงโดยการตัดยางยืดตรงกึ่งกลางให้ขาดออกจากกัน และใช้เทปตีนตุ๊กแกเป็นตัวเชื่อมยางยืดเข้าไว้ด้วยกัน ทุกครั้งก่อนและหลังการใช้เฟซชิลด์เราต้องไม่ลืมทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ